ขาตั้งไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เอาขาตั้งลงไม่ได้ เฮ้ย ได้น้องพุทธ จัด โคตรหล่อ สวยเลยอ่ะ ฮะ
แม่ดูก่อนเผื่อถูกใจสักคันหนึ่ง
<laughs> จัดไป ไปต่อ ให้น้องพุทธถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยเขา ถ่ายรูปเฉยๆครับถ่ายลงเพจเขา ตากล้องสายวาร์ปเขา <laughs> อยากถ่าย X-Max จัดไปล้อเขียวถ่ายเสร็จอยากขอขี่ด้วยโอเค ไม่มีปัญหา ผมถนัดแล้วป้ายยาไปพุทธจัดเลย ลืมกุญแจ นี่ ใช้รีโมทพุทธก็เอาเกี่ยวไว้สักที่ อย่าให้ล่วงนะ <laughs> มีดอกเดียวอะไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไม่ร่วงไงพี่
ไม่ล่วงหรอกโอเคแจ๋วลุยลงระวังหน่อยนะตรงนั้นน่ะรถใหม่ <laughs> รถใหม่รถใหม่ เฮ้ยสตาร์ทไงนะ โห ขี่คันนี้อีกแล้วทุกคน GSX 150 GSX ไม่มี R GSX S 150โหยดูดิ <laughs> ได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ โห โอ้โหคนหล่อ X-Max โอ้เบรกโคตรหนึบ อยู่เลย โอ้ดูดิ X-Max ล้อเขียว <laughs> ขี่น้อง ปัง โอ้ดูดิ มันบิดมันก็ขึ้นทุกคน แต่ได้อยู่ได้อยู่ มันยังไม่ค่อยชินนะมันแบบ ขี่น้องมากเลย <laughs> ดูดิ น้องน้อย มันไม่ค่อยชินครับ โอ้ <laughs> พี่ยอ เฮ้ย เอาวะ ตกใจ โทษครับ โทษครับ <laughs> ตามไม่ทันหน่อย มันแบบ <laughs> น้องสายนิดหน่อย พี่ยอยิงเดียวพี่ยอ โอ้ยเฉียนเกียร์นี่เอนจินเบรก <laughs> โอ้ย โห โคตรหล่อ ถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ย มันจะเกินไปแล้วนะ X-Max คันนี้ ฮะ ขาตั้งไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เอาขาตั้งลงไม่ได้ เฮ้ย โห ได้น้องพุทธ จัด โคตรหล่อ
ทรงสวยเลยอ่ะ
สวยเลยอ่ะ
ผมให้แม่ดู
ฮะ
ผมให้แม่ดูก่อนดีกว่าสนใจสักคันหนึ่ง
<laughs> จัดไป
นี่มันขี่สบายอ่ะ
ฮะ
มันขี่สบายมากเลยอ่ะพี่อา
<laughs>
ผมว่าสบายแบบสบายมาก
ฮะต้องจัดแล้ว
ไม่ได้จัดอยู่
<laughs>
ไม่ไหวแล้วครับพี่ไปยาวผมแล้ว
โดนป้ายยาแล้วพุทธ ครับพุทธเจอกันพี่ออไปเลยครับพี่ แยกย้ายนะพี่ออ เจอกันใหม่ครับ ไปแล้วพุทธ โอ้ยโดนปั๊ม มือปัดปั๊มเมื่อกี้ต้องปัก หักแล้วมั้งเนี่ย <laughs> กระปุกน้ำมันไม่ปั๊มหรอก ไปลุย กลับบ้านเรา เดี๋ยวหิวน้ำอ่ะ หิวน้ำมากเลย เดี๋ยวขอ แวะปั๊มดื่มน้ำดื่มท่าหน่อย ไปยาน้องพุทธ โอ้ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม ผมกำลังจะขาดน้ำแล้ว โอ้หิวน้ำ ตอนนี้อยู่ในสภาวะขาดน้ำครับโอ้ หมดแรงโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หาน้ำดื่มก่อนไม่ไหวแล้ว โห ตูดน้องพุทธ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ